สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ อ่าตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ ขาเข้ากรุงเทพมีนบุรีนั่นเองนะคะ ก่อนถึง อ่าศูนย์รถอีซูซุนะคะ พี่ๆถ้ามาจากทางฉะเชิงเทราเนาะก็จะเจอเพชรยนต์ก่อนเลยนะคะ อ่าเป็นบริษัทนะคะเต็นท์รถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะ ด้านข้างของเราก็จะมีเปิดเป็นนี่ด้วยไทยพลัสนะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้ ติดอยู่ถนนแบบนี้เลยค่ะ ถ้าผ่านนะคะเห็นป้ายอีซูซุก็ก่อนถึงนะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลย ของเรานะคะมีสต็อกรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยค่ะพี่ๆ การันตีโครงสร้างนะคะ รถมือสองคัดเกรด A นะคะ จริงๆเลย อ่ะ เดี๋ยววันนี้ฟางจะพามาชม Toyota Altis นะคะ มีตั้งแต่รุ่น หนึ่งจุดหก จี หนึ่งจุดแปด อี นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวไฮบริดนะคะ ก็มีตั้งแต่ตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid และก็ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมเรื่อยๆตรงนี้ แต่อาจจะแบบไม่ครบทุกคันนะคะพี่ๆ เดี๋ยวขอแจ้งโปรก่อนนิดนึง โปรตอนนี้นะคะ ของเราพิเศษสำหรับลูกค้าที่ออกรถเดือนตุลาคมนะคะ ของเรามีโปรพิเศษ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสองเก้า นะคะ แถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีด้วยนะคะ พร้อมกับถ่ายของเหลวให้นะคะ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ อ่าในพวกของตัวของเหลวน้ำมันเครื่องเราก็ถ่ายให้ที่นี่เลย ไทยพัฒนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวฟางพาชมนะคะ คันไหนก่อนดี มาเริ่มที่คันนี้ก่อนเลยก็ได้สำหรับคันนี้นะคะพี่ๆ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ภายในสวยๆเลย ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นภายในสีดำค่ะ อันนี้ปรับสภาพแล้วนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สวยๆเลย คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน โลเท่านั้นนะคะ เครื่องเล่นนะคะ ได้เป็น ยู เอส บี ค่ะ บลูทูธ คอนโซลหน้านะคะ สวยๆเลย มาพร้อมเบาะหนังนะคะ ไม่มีแตกเลยค่ะ สวยๆ ตึงๆนะคะ คันนี้เบาะหนังสวยๆ ตึงๆ การันตีโครงสร้างนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับตัวนี้นะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทค่ะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังหาตัวนี้เลย หนึ่งจุดหก จี เช่นกัน แต่ว่าเป็นสีเทาฟ้า สีเทาฟ้านานๆจะเข้ามาทีนะคะพี่ๆ นานๆจะเข้ามาทีนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจหรือชอบนะคะ สีนี้สอบถามมาได้เลย คันนี้ปี ยี่สิบ เหมือนกันราคา สี่สองเก้า ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นกว่าโลค่ะ นี่ภายในสวยๆค่ะ ภายในสวยๆเลยนะคะ ปรับสภาพมาแล้วเช่นกันค่ะ เบาะหนังตึงๆเลย การันตีโครงสร้างแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยของเรามีตรวจรถให้ฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการด้วย ในส่วนของตัวโครงสร้างนี่ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ของเรารถทุกคันส่งตรวจนะคะ ส่งตรวจทุกคัน เพื่อที่จะได้ใช้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราจะได้ใช้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสองเก้า เนี่ย ไม่ใช่ว่ารถของเราจะต้องเป็นแบบ เอ้ย รถทั่วไปหรืออะไรหนึ่งเลย รถต้องเป็นรถเกรดดีนะคะ รถต้องเกรดดี ห้าดาว โครงสร้างเนี่ยต้องไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมา ไม่มีจมน้ำมา ไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องมา ตรงนี้ค่ะเราถึงจะสามารถใช้ดอกเบี้ยที่ สองจุดสองเก้า ได้ และทุกคันของเรานะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปของเราสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะของเราก็คือมั่นใจและการันตีจริงๆนะคะ ในเรื่องของตัวโครงสร้างรถ พี่ๆไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าอ่าอันติกของเราส่วนมากจะเป็นรถหน่วยงานตรวจระหว่างนะคะ อย่างคันนี้คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตอ่าหรือว่าพี่ๆท่านไหนชอบตัวสปอร์ต เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ นี่เลขไมล์น้อยด้วย หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้น คันนี้ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ภายในสวยๆเลย พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนค่ะ สวยๆแบบนี้เลย คันนี้นะคะ ภายในดำคุมโทนอีกเช่นกันนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับค่ะ นี่ล้อแม็กนะคะ สวยๆเลย ล้อแม็กอลลอยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ได้เป็นยางดันล็อปด้วย คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะคะ หนึ่งจุดแปด อี ถ้าชอบนะคะ หรือว่าหาอยู่สอบถามมาได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นสีขาว น้องฟางพี่ไม่ชอบเลย สีบรอนซ์เงิน สีเทาฟ้า สีขาวหนูก็มี นี่เลยค่ะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะ สีขาว ราคาเนี่ยไม่ต่างกันนะคะพี่ๆ ถ้าเกิดเป็นเรทแบบปีเดียวกันราคาก็จะอยู่ สี่แสนกว่า ห้าแสนประมาณนี้แต่ว่าอ่า เวลาเรารับซื้อรถเข้ามาเป็นล็อตๆอย่างเงี้ยค่ะ เลขไมล์หรือว่าตัวราคารถเวลาที่เราประมูลเข้ามาต้นทุนอ่าใช้คำว่าต้นทุนดีกว่าต้นทุนอ่ะมันอาจจะแตกต่างกันเรทราคาแต่ละคันนะคะอาจจะไม่เท่ากันนะคะอาจจะต่างกันที่ หนึ่งหมื่น บาท สองหมื่น บาทก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าพี่ได้รถสวยเดิมแน่นอนอันนี้หนูการันตี นะ คันนี้นะคะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก นะคะ ตัวเอ้ยขอโทษค่ะตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียมอ่าอันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ ห้าหมื่น ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้ก็สวย ส่วนมากเลขไมล์ก็มากน้อยแล้วแต่เลยถ้าลูกค้าเข้ามาเลือกก่อนก็คือได้ไมล์น้อยแน่นอน นะเข้ามาเลือกก่อนได้ไมล์น้อยแน่นอนนะคะ มีเยอะมากเนี่ยอันนี้สีดำ คันนี้สีดำปี สองพันยี่สิบ ราคา สี่เจ็ดเก้า คันนี้ไมล์แสนสาม มีเยอะเลยค่ะ มีเยอะเลย อันนี้คือแค่แถวแรกนะคะ แถวที่สอง อาจจะไม่ได้พาดูเยอะนะคะก็จะแบบเออมาถ่ายรวมๆให้ดูประมาณนี้นะคะของเรามีสามสาขาแต่ว่ารถสต็อกเยอะสุดและใหญ่สุดก็คือจะอยู่ที่สุวินทวงศ์นะคะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ค่ะปียี่สิบราคา สี่ห้าเก้า อันนี้ก็สวยนะคะสีขาว ถ้าหาอันติสสีขาวอยู่ตัว หนึ่งจุดแปด มีนะคะ พี่เป๊กหาคันไหน และก็ต่อไป <laughs> ต่อไปอ่ะอันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก ปีสิบเก้า ราคา สี่เจ็ดเก้า อันนี้มีเยอะมากๆเลยนะสำหรับ Toyota Altis นะคะช่วยหนูซื้อก่อนอย่าไปซื้อกับพี่เป๊กคนเดียว <laughs> มีเยอะมีเยอะค่ะแล้วก็เซลล์ของเราก็เยอะเช่นกันนะคะลูกค้า ไม่ใช่ว่าเยอะแต่รถเซลล์ก็เยอะเหมือนกันก็คือซื้อกับใครก็ได้ได้โปรพิเศษเหมือนกันแล้วก็อ่าได้โปรพิเศษด้วยได้ดอกเบี้ยด้วยนะคะก็คือเงื่อนไขเดียวกันหมดเลย นะคะเนี่ยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอันติสแคมรี่นะคะรถเก๋งรถตู้รถกระบะมีหมดเลยค่ะพี่ๆวันนี้อาจจะพาเดินดูไม่หมดนะคะแต่ว่าคร่าวๆประมาณนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะก็ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ มีอัลติสให้เลือกมากกว่า เจ็ดสิบ คันเลย การันตีโครงสร้างสวยเดิมทุกคันแน่นอนค่ะ พร้อมแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดสองเก้า ค่ะ และก็แถมไปเลยประกันเครื่องเกียร์นะคะ พี่ๆ หนึ่งปีค่ะ หนึ่งปีเต็มเลยนะคะ นี่ อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญลืมแจ้งของเรามีตรวจรถให้ฟรีนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการด้วยการันตีโครงสร้างสวยๆแน่นอน รถเกรด A นะคะ โครงสร้างสวยเดิมจริง ถ้าไม่สวยเดิมจริงเราไม่สามารถได้ดอกเบี้ยพิเศษนี้แน่นอนค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ